สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันไหมไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นเดือนมกราปีหกเจ็ดนะครับ อัปเดตกันหน่อย ลูกแกะชุดใหม่นะครับ นี่ครับ อายุประมาณสิบวัน เจ็ดวัน เริ่มตอนหางแล้วนะครับ แฝดนะครับเนี่ย มีเดี่ยวมีแฝด ปีนี้ได้แฝดเยอะเลยครับ นู่นนู่นนู่นเด็กๆเพียบเลย เด็กๆชุดนี้เป็นผลงานของ Black Dorper ที่นำเข้ามาจากแอฟริกานะครับ โครงสร้างสวยเลย ทับกับแม่เลือดสูงของเรานะ แต่ว่าพันธุกรรมพ่อดูเนี่ยโดดเด่นมาก ตัวเมียเนี่ยลำตัวสวยมากครับ เนี่ย นี่ตัวเมียนะครับเนี่ยดูดิ สวยมาก เนี่ยแม่เป็นแบบนี้เองเนี่ย ไม่ใช่แม่พันธุ์แท้เลย แม่ลูกผสม แต่เกรดคุณภาพดูสลัง ก็ mark mark สวยมากนะครับชุดนี้ อ้วนกระจัดกระจายแล้วก็มีรอคลอดอีกหลายตัว มี White Dorper ด้วยนะครับ ผมเลี้ยงไว้อีกด้านใน อยู่วันไหนถ่ายไว้ให้ดูไว้ยังไม่ค่อยคลอด ด้านในก็มีหัวดำคลอดอยู่ ห้าหกตัวเหมือนกันนะครับ สวยๆทั้งนั้น แล้วก็มีชุดที่คลอดก่อนนั่นก็เป็นพ่อมารวยอยู่นู้นนะเด็กๆนู่นน่ะนู่นน่ะนะครับ ลูกมารวย มารวยก็เป็นแกะที่พันธุกรรมแฝดที่เราพัฒนาขึ้นมา เลี้ยงแกะมีแปลงหญ้านะครับ ก็สามารถปล่อยกินอย่างเงี้ยได้แล้ว ฤดูแล้งเราก็พยายามทำระบบน้ำหมุนเวียน ก็สามารถเลี้ยงแกะได้ละ พื้นที่ไร่สองไร่เนี่ยแกะสี่สิบตัวห้าสิบตัวเนี่ยทำระบบหมุนเวียนเนี่ยเอาอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ราคามันไม่ค่อยแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะขยับขึ้น ใครที่อยากจะเลี้ยงรีบซื้อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ของสวยๆไม่ค่อยมีหรอก ก็ถ้าสนใจอยากถามถามข้อมูล ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ยินดีให้คำแนะนำทั้งแพะทั้งแกะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ